บองหลายักษ์ ขดตัวพันหลักกิโล เลขหลักกิโลสวย เรือทิ้งสมอ ตรง ตรงสายไฟใต้ทะเลเป๊ะ เลขข้างเรืออาจมีโชค สวัสดีครับ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับบองหลายักษ์นะครับนอนขดตัวบนนอนขดตัวนะครับในหลักกิโลนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรือนะครับที่ทิ้งสมอนะครับไปโดนนะครับ ไปโดนสายไฟใต้น้ำใต้ทะเลนะครับ ที่ภาคใต้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับแอดก็มีนะครับ ตัวเลขที่จะเสี่ยงโชคมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ